วันนี้เราพามาเที่ยววัดป่าภูทับเบิกนะคะ แค่ทางขึ้นอย่างเดียวนะคะ ก็ดูแบบร่มรื่นมากๆเลย วันนี้เรามามูกันไกลหน่อยนะ บรรยากาศดีมากๆเลยดูสิ สวยอ่ะ ตรงนี้จะเป็นพระศรีอริยะเมตไตรนะคะ ประทับพญาเพชรนาคราชค่ะ เป็นองค์สีขาวสูงเลยนะคะ องค์ใหญ่อยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีที่
รูปปงรูปปั้นเออเนี่ยอันนี้คือที่จอดรถ
จอดรถเหรอ เนี่ยแล้วลุงเดชก็ไม่มาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเดินขึ้นมากัน
ไม่คือจะบอกว่าจะเดินก็ได้จอดข้างล่างอ่ะหรืออยากจะจอดข้างในก็ได้
ตรงนี้คือที่จอดรถนะครับ
ใช่โอ้เต็มเลย
แต่เราไปจอดข้างนอก เออแต่ว่า
เราคิดว่าข้างตรงนี้ไม่มีที่จอดเนาะสรุปก็เต็มเลย
ใช่ใช่ อืม ประตูทางเข้า สวยอลังการมาก
ไปตรงกลางได้เลย
ดูดิ
อันนี้คือประตูทางเข้านะคะ
สวยมาก โห
อุ้ย
สวยมาก
อลัง
อ่ะ
อ๋ออันนี้คือทางรถออก น่ารักอ่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งที่ขึ้นไปบนวัดเนาะ ข้างเนี้ยอาจจะไปทางพระธาตุไหม แต่ว่าตรงข้างล่างอ่ะ
น่าจะอันนี้พระธาตุ
ข้างล่างอ่ะแม่ชอบอ่ะ คือตรงข้างล่างมันอะไรแบบขลังอลังการมากเลย เราลงไปดูกันก่อน
มันมีที่อื่นหรือเปล่าเพราะว่าอันเนี้ยเขาเป็นหันหน้าไปฝั่งนู้นนะ
เราลองดูก่อน คือว้าวมากเห็นปะ
อุ้ยน่ากลัว
ใช่ เขาบอกว่าถ้าเกิดมาตอนหน้าฝนนะมันจะมีหมอกใช่ปะ ตรงเนี้ยคือจะสวยมาก คือเหมือนอยู่ในสวรรค์เลยอ่ะ โอ้ย
อุ้ยรูปปั้นอุ้ยหนูกลัวหนูไม่กล้าลงอ่ะ
ไม่เราลงไปแค่นี้ไง
หนูกลัวจริงนะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม มาตรงนี้
เขาจะแบบเป็นคนมาบนมาอะไรกันแน่เลยปะ
ใช
มาขอพรเพราะว่าดูจากมีชุด
่ ใช่ ใช่
เฮ้ยเขาคืออะไรอ่ะพญานาคเหรอ
เขาจะเป็นรูปปั้นนะ
อุ้ยเต็มเลย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ตรงนี้ไง นี่เขาก็จะมีรูปปั้นต่างๆใช่
มียันนู่นเลยเนาะข้างใน
โอ้ ตรงเนี้ยถ้ามาตอนที่มันมีหมอกมาเช้าๆอ่ะไม่ว่าน่าจะสวย แต่ตรงเนี้ยสังเกตปะ เขาจะมีชุดมาเนี่ย
อืม
น่าจะมาแก้บนมาถวายแน่ๆเลย
ใช่ มีคนมาแก้ใช่
เนี่ย ไม่ต้องสืบความขลังเลยเนี่ย
แล้วดูดิ
ขลังแน่นอนศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
คือแบบ รูปป้องรูปปั้นอะไรเพียบ
เนี่ยดูดิ ก็ตรงนี้ไงที่พีททองเจือเขาก็มาไหว้ที่นี่นะ เขานับถือที่นี่นะ
อ๋อเขาเป็นรูปปั้นเออพญานาค
ใช่พญานาคหนูดูสิ ดูองค์เนี่ยโอ้ยขนลุกอ่ะ
จริง
ขนลุกอ่ะ
มีข้างในอีกนะ
สวยมาก สวยมาก
แต่ว่าเรา
สวยมาก สวยมาก
คือเราเห็นแค่ด้านข้างเนาะ
ใช่ นี่นี่นี่ นี่โห
มีข้างในอีกตรงนี้
นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็คือจะมาไหว้มาบวงสรวงมาไหว้กันตรงนี้ อืม ตรงนี้
คือพูดไม่ถูกพูดไม่ออก
ใช่ คืองามมากอ่ะ แล้วดู สาธุค่ะ ดูความ
อลังการปะ มีตั้งแต่แบบ
ดู
เขาปั้นแบบตั้งแต่หัวถึงหางไปนู่นเลยเนาะ
ดูห่างลงน้ำเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าเสียดายน้ำมันน้อย
ดูสิ องค์ปู่องค์ย่าคืองดงามมากๆ งดงามมาก
แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อข้างบน เราต้องไปเอาจากข้างบน เดี๋ยวเราค่อยมาก็ได้ลูก ขึ้นไปไหว้พระไหว้อะไรข้างบนก่อน ขออนุญาตมีทุกอย่าง ก็จะมีรูปปั้นของ บรรพบุรุษ
ราชการ
เป็นรัชกาลต่างๆนะคะ
คือทุกที่
นี่
ทำไมเหนื่อย เหนื่อยทุกที่เลยต้องเดินเป็นแบบเดินขึ้นเขาทุกที่เหนื่อย ตอนนี้
นี่คือเริ่มต้น
ใช่เราจะไปขึ้นเขาเรียกพระธาตุเนาะ
ใช่
เราจะขึ้นไปพระธาตุกัน ก็ยังมีรูปปั้นเยอะแยะ
ใช่ระหว่างทางนะแต่ก็มีต้นไม้แบบร่มรื่นดี
โอ้ยเหนื่อย แต่เหนื่อยมากเลยอะ เริ่มจะเหนื่อยของจริง จริง
ที่เขาฉลากก็เป็นแบบเนี้ย
ยอมเป็นบันไดมากกว่าอันนี้
แต่มันมีโค้งด้วย
อืม โหนี่ นี่ไงเออช้างสีฟ้าฟ้าที่บอกว่าเหมือนเป็นแบบ
ด้านบน
ช้างเป็นปลา
ด้านบน ด้านบนมานะคะ ก่อนที่จะถึงพระธาตุก็จะเป็นช้าง เป็นช้างรูปแบบต่างๆเนาะ โห นู่น
นี่คืออะไรช้างแก่
พระธาตุ พระธาตุ
ช้างเผือก
สวยมาก พระธาตุ เดี๋ยวเราต้องเดินบันไดขึ้นไปบนพระธาตุอีก นี่นี่เขาก็จะมีเส้นทางบอกนะคะว่าไปไหนบ้าง จุดต่างๆนะคะ โอ้ว้าวมาก ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนะคะ บันไดคือเยอะมาก แล้วก็ซ้ายขวานะคะ ก็จะมีเศียร ของปู่พญานาคค่ะ สีขาวนะคะ ก็สีทองค่ะ แล้วก็ยังมีทางขึ้นไปตรงนั้นอีกนะคะ ด้านบนค่ะ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อนดีกว่าค่ะ โอ้โห เวลาเราเข้ามาใกล้ๆแล้วนะคะ ตรงด้านบนนะคะ จะเป็นสีทองนะคะ สวยมากๆเลยอ่ะ ด้านในนี้ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็จะมีพระนอนนะคะ เป็นองค์สีทอง สวยมากๆเลยค่ะ องค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ รอบๆพระธาตุนี้นะคะ ก็จะเป็น องค์ปู่นะคะ ล้อมรอบเลยค่ะ จะฝั่งนี้จะเป็นสีทองนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีเงินค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านหลังของพญานาคนะคะ ก็จะมีองค์เล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ สวยมากๆ ทางนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในนะคะ กลิ่นธูปคือลอยมาละ ตรงนี้นะคะก็คือพระพุทธโคดมนะคะ แล้วก็ตรงโบสถ์เนี้ยก็คือจะเป็นโบสถ์สีทองนะคะ คือทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็มีปู่พญานาคอยู่ด้านหน้านะคะ สองฝั่งเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมีพญาภุชงค์นาคราชอยู่ด้วย
เขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น มณฑปรอยพระพุทธบาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆวิหารนะคะ ที่นี่เขาเรียกพระวิหารทองวิจิตรค่ะ ร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ งดงามมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้ขอพรกันนะคะ แล้วก็เอาธูปไปปักข้างนอกค่ะ จิตรกรรมบนฝาผนังนะคะ ก็ เป็นภาพวาด สวยค่ะ แล้วก็อันนี้คือรอบๆวิหารนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านบนต่อนะคะ ด้านบนที่เราเดินขึ้นมานี้ก็จะมี โอ้โห มีช้างองค์สีขาวค่ะ องค์เบ้อเร่อเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น
อ้าวจะเดินไปอีกเหรอ
พระนเรศวรมหาราชค่ะ
ส่งบอกด้วยนะ
เขาเรียกว่าเป็นที่รับน้ำฟ้ากลางหาวค่ะ นี่ ตอนนี้พ่อนะคะก็กำลังเขาเรียกว่าลูบอะลูบ
ลูก
คล้อง
เสียงเบาจัง คนอื่นเขาทำมันก้องกังวาน พ่อทำเงียบมาก
นี่ไง ใกล้ละใกล้ดังละ พยายามไปพ่อฮึบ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 
ดังกี่โมง
ก่อนจะเข้าไปไหว้ตามจุดต่างๆนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะมีพวงมาลัยด้วยนะคะ เราก็มาแวะนะคะ บูชาพวงมาลัยตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปไหว้ปู่กับย่าด้านล่าง แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ก็คือมีธูปตัวเล็กด้วยนะจ๊ะ เฮงเฮงปังปังค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่จ๋าก็มาพามามูที่นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเยอะมากที่สำคัญนะคะ คือได้เลขจากที่นี่มา ก็รู้สึก คิดเหมือนกันค่ะว่าทำไมงวดที่แล้วถึงไม่ได้เลขนี้ ไม่งั้นคือแบบงวดที่แล้วนี่คือแบบว่าปั๊วปังแน่นอนแต่เลขอันนี้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ใครที่เห็นเลขนี้ก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือว่าจะเป็นประเทศเราเองนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะแม่จ้าขอจบคลิปที่วัดป่าภูทับเบิกเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ